สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรมวันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คืออาหารที่ต้องระวังในช่วงหน้าร้อนเสี่ยงทำให้เกิดอาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสียอะไรพวกนี้ได้ นะครับอาหารเป็นพิษหรือการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้มีพยาธิ หรือว่ามีพยาธิที่มากับอาหารที่ไม่สะอาดอะไรพวกนี้อาหารที่ปรุงไว้นานหรืออาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆไม่ได้แช่เย็นเลย นำมาอุ่นให้ทั่วถึงก่อนรับประทานอะไรพวกนี้มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย ในช่วงหน้าร้อนนี้ทำให้เชื้อโรคหลายชนิดเจริญเติบโตได้ดีและเพิ่มจำนวนมากขึ้น อาจทำให้อาหารบูดเสียง่ายกว่าปกติ อาหารอะไรบ้างนะที่ต้องระวังในช่วงหน้าร้อน นะครับที่ก่อให้เกิด ท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษได้ พวกประการแรกคือจ่อมลาบหรือว่าก้อยดิบอะไรพวกนี้ ก็รู้อยู่แล้วมันมีความดิบอยู่ในอาหารพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องระวัง ยิ่งหน้าร้อนเชื้อโรคเติบโตเร็ว ก็ทำให้ติดเชื้อง่าย อาหารทะเลก็เช่นกัน นะครับพวกนี้จะมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นรับประทานเข้าไปถ้าปรุงไม่สุก เรียบร้อยแน่นอน อาหารประเภทยำก็เช่นกัน นะครับบางทีปรุงผสมกันหลายๆอย่าง อาจจะ ล้างไม่สะอาดอะไรพวกนี้ก็ปนเปื้อนเชื้อโรคได้ ข้าวผัดโรยเนื้อปูอะไรพวกนี้ข้าวผัดปูพวกนี้ก็ต้องระวัง โดยเฉพาะเนื้อปูอะไรพวกนี้หน้าร้อนก็มีแบคทีเรีย เติบโตได้เร็วนะครับหรืออาหารหรือขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิสดอะไรพวกนี้ ปกติในหน้าร้อนก็จะบูดง่ายขึ้น นะครับ ขนมจีนก็เช่นกันมีทั้งกะทิแล้วก็ผักสดอะไรพวกนี้ถ้าล้างไม่สะอาดหรือว่า อะไรพวกนี้ก็ปนเปื้อนเชื้อโรคหรือว่ากะทิอะไรพวกนี้ก็จะบูดง่ายขึ้น ข้าวมันไก่ก็เช่นกันมีกะทิผสมอยู่ นะครับ พวกนี้ก็จะบูดง่ายขึ้น ส้มตำก็เช่นกันบางทีปรุงไม่สะอาดมือล้างไม่สะอาดอะไรพวกนี้ เรารับประทานเข้าไปก็ได้ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป สลัดผักที่มีธัญพืช ก็เช่นกัน นะครับบางทีล้างผักไม่สะอาด นะครับ อะไรพวกนี้ก็มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคได้ รวมถึงสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือน้ำแข็งที่ผลิตไม่ได้มาตรฐาน นะครับ น้ำไม่สะอาดมาผลิตเป็นน้ำแข็งหรือว่าใส่ภาชนะกระสอบอะไรพวกนี้ซึ่งไม่สะอาด แล้วนำมาบริโภคอะไรพวกนี้ นะครับ หรือว่าน้ำแข็งไป ผสมหรือว่าอย่างอื่น หรือว่ามีมีอาหารอย่างอื่นใส่เข้าไปในน้ำแข็งแล้วเอาเอาน้ำแข็งอันนั้นมาให้เรารับประทาน ก็ระวังปนเปื้อนเชื้อโรคได้ นะครับหรือว่ามาตรฐานไม่ได้ในการผลิตอะไรพวกนี้ก็ปนเปื้อนเชื้อโรคได้ทั้งนั้น นะครับฉะนั้นต้องระวังอย่างมากการรับประทานน้ำแข็งในหน้าร้อน สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ